ถือสี่งวดซ้อนสามตัวมาถุงงวด
แต่ยี่นี่บ่ครับ
อืมอยู่นี่บ่
นี่เพิ่นมาขออยู่นี่แหละเพิ่นก็มารูปเอาเปียวมาพระอาจารย์เพิ่นว่ามุเจ้าบ่ต้องไปไสดอกบ่ต้องนั่นหรอกเพิ่นมา มาขอแล้วก็พาไทบ้านโชคดีซะว่าซั่น
อืมเอาเอาพี่น้องซอง ดูดีๆมีรางวัลอยู่ในนี้ ดูดีๆมีตัวเลข ตามไปตามมัน
ไม่เงี้ยถึงเพิ่นว่าเพิ่นเห็นแล้วดิ
อืมตูนเคยได้ประจำบ่พ่อ
แม่นเพิ่นก็มาขอแต่อยู่นี่น่ะ
อืม
เพิ่นสิมาวัดทุกมื้อนะ มาจังหันทุกมื้อ อันนี้ก็เป็นร่องรอยที่เพิ่นขอน่ะนะ เมื่อวันพระ
เดี๋ยวสิพาซองสัก
พี่น้องอยู่ทางบ้านนะซ่องเบิ่งนะครับเด้อ อาจจะเห็น ผู้อยู่ใกล้อยู่นี่อาจจะบ่เห็นก็เป็นได้ นี่ขึ้นอยู่กับดวง
มีความเก่าแก่ของเพิ่นนะครับ แต่เป็นร่องเลยนะครับร่องน้ำร่องมันกัดน้ำกัดนะครับ
ไม้น้ำกัดนอนอยู่ในน้ำโดนแล้ว
อื
อืมไปเป็นเดินมาจะได้พ่อ
ม
เพิ่นมาเขา
เอาฟันบ่
เขาฝันนิมิต
อืมบ่อยากกิน
ผู้ใดเปียวขึ้นก็ขึ้นบ่ได้พระมีพระอาจารย์เปียวขึ้นเพิ่นว่าให้พระอาจารย์เปียวขึ้นเพิ่นว่าสิขึ้น พระอาจารย์เพิ่นเลยไป
อืม
ทำพิธีเอาขึ้นมาก็เลยได้มาอยู่ที่เลย
อืมแล้วเขาฝันก่อนแล้ว
แม่น
ว่าอยากมาอยู่
มาอยากมาอยู่อยากอยากมาสร้าง
มาช่วยสร้างสวนหลวงพ่อเนาะ
แม่นแต่ว่าตาผัดเพิ่นขึ้นมาอยู่นี่ก็คือเด้
มีโชคเลยเนาะพ่อ
มีตะพูนเอามาถวายที่นี่พระพุทธรูป
อืม
อืม
หินแกะทำมาจากอย่างมีตะพูมาถวายมีตะพูมา
โอ้นี่เป็นผู้มาบริจาคนั่นเลยเนาะพ่อ
เฮ็ดให้ แมนพระเจ้าที่
แต่เริ่มแม่ตะเคียนมาอยู่ก็เริ่มมี
แมนเริ่มออกมา
มี การก่อสร้างเกิดขึ้นเนาะพ่อเนาะ
แมน
ที่คนมาได้โชคน้ำเนาะแต่แม่ตะเคียนเนี่ยเนาะ
ประตูปฏิวันนั้นแมนเมื่อนั้นประตูทางเขา
อืม
มีคนเอามาถวายมีคนมาเฮ็ดมานั่นให้
เอาละครับเดี๋ยวมาเลยขอ บารมีแม่ตะเคียนนะครับ แล้วก็มองเลยไปใส่ก็บ่อยากพลาดได้แต่ก็ตา
เอาซอง
บ่พลาดบ่พลาด
ไว้เลยเด้อ
กันนะซองกันนะมาเลย
ซองให้พี่น้องเพิ่นซองเนะพี่น้องเพิ่นอยู่ทางบ้านให้เพิ่
อืม
แล้วก็คือฮอนแต่ว่า
นซองนำ
มาดู
พระเจ้าก็ว่ามีเกียรติเด้
เจ็ด เจ็ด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  เจ็ดเด้อพี่น้อง อืมเห็นที่ใส่แล้วหัน เดี๋ยวเอากล่องไว้กันเจ็ดเจ็ด
อ้าวเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี ซองเบิ่ง
เดี๋ยว
คือกันกับอยู่องค์ปู่ขาวบ่ค่ะนะคะ
เดี๋ยวเอาล็อกกันล็อกล็อกกันล็อกกัน
แม่ตะเคียนเด้อค่ะ
ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปเที่ยวกันกัน
บ่แดดด้วยตัวห่างฮ้อนเอา
เห็นแล้วได้อพี่น้องเจ็ดชัดนะครับ เจ็ดชัดมากได้อพี่น้องนะครับเจ็ดนี่ชัดเปี้ยเลย
อื ม
อ่านว่าเขียนไว้ โอ้บ่ละคนชิงลุก
ใส่
เลขเลขเจ็ดนี่เลขเจ็ดนี่เห็นปะ
เอาเบิ่งผ่านกล่องเออเบิ่งผ่านกล่องมารวย
อ๋อ
เห็นปะ
อืมแม่นพอแปดเจ็ดแปด เจ็ดแปดแล้วยังไงมันมาเดี๋ยวมึงนะ
ข้างหลังมันยังอ่ะ
หลังพอข้างหลังวะ สี่วะสี่ สี่
หืม
สี่แปดเจ็ดสี่เจ็ด
สี่แปดเจ็ดบ่
อืมครับเดี๋ยวมึงนะ
อาศัยนั่นรวยแล้ว
โอ้ยของของได้พอเลี้ยงนะ
อืมนั่นรวยเพิ่นเป็นคนมีเส้นนะ
ห้องกล่องกันนะพี่น้อง
อืม จะถ่ายรูปแบบ เอาของลูกพี่ซ้ำ เอาเอาไงเขาเบิ้งเขาเบิ้งเขาเบิ้ง
เอาซ่องเลย
เขาเบิ้ง
เดี๋ยวสิซ่องจากกล้องนั่นไว้น้ำ
อ่าเจ็บงามงาม
ใส่ซี่กันน่ะเก็บอยู่ใส่
นี่
เออนั่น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 
เอากล่องใส่มันเป็นเจ็บแต่เลยปันเจ็บไว้ แล้วมันจะไปมันตีให้มันแตกข้าง
ได้ได้ได้ เออนี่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 เจ็ดเนาะ
อืมเจ็บงามเลยพ่อ นี่ ตัวเจ็ดนี่เป็นเลขหน่วยเด้อ
เลขเจ็ด
เจ็ดนี่เป็นหน่วยตัวตัวหนาเขาต้องตีแตก
เอามาซ่อมให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง นี่เลขเจ็ดเห็นปะ
เจ็ดชัดแล้วเนาะพ่อเนาะงามเนาะ
นี่นี่นี่เลขเจ็ดนี่นี่
เป็นงามงามเลย
เลขเจ็ด แม่น นี่เลขเจ็ด อ่ะซูมให้เพิ่นเบิ่งของ เอฟ ซี ของวิทยาเพิ่นเบิ่ง
ซูมมากๆกับตัวเลขแตกเด้อพี่น้อง
บ่แตกบ่แตกงามครับ
มันงามอยู่เด้อมันเดี๋ยวงาม
นับเข้าไป เห็นปะ
อืม
อืมก็สิบ่เห็นกล้องสองตัวนี้ก็เห็น
ถ่ายกัน
ของดังร้อยแห่งชัด
เอาเทิงเทิงเทิง
อืม
ก็ตามสายตานะครับเด้อ ตามสายตาตาม ที่พี่น้องเห็นนั่นนะครับ
เอาไว้ถ่ายงงเลยทุกคน
สิบบ้านห้า สิบบ้านซาหาบ้านลือมาตั้งไก่ให้เห็นเด้อแม่เอ้ยสิบบ้านซาหาบ้านลือนะคะ จะรวยจะเห็นนิสัยดอกอ่ะ จะรวยแต่ว่าเห็นเห็นเห็น
นี่เลขเจ็ด
แอดมินเห็นนะคนค่ะ
เห็น
นี่เลขเจ็ดเห็นปะ
ชัดนัว
นี่แม่นแม่เลขเจ็ดนะ
ชัดควันเช็ดไว้แต่ว่าตัวหนาท่านแหละ ต้องต้องวิเคราะห์ยังไง
เห็นบ้าน
ที่มันเนี่ยร้อนอ่ะ
เห็นบ้าน
เนาะงามเนาะพ่อเนาะ
อ่า
งามงามเลย
อ๋อเห็นแล้วจ้ะ เห็นแล้วเห็นแล
อืมเจ็ดนี่ชัดชั้ดชัดเนี่ย
ว
อืมเจ็ด นี่เลขเจ็ด ชัดกันยัง
เออมันจะเข้มจะบังเยอะนั่นเด้อลูกหลานตึกลูกหลานงอ
อ่ะ
อ้าว
มาเข้ามาเข้ามาให้ เอฟ ซี เพิ่นซ่อง
ให้ลูกหลานเห็น
ได้เลย
เอาหลายเตือ้ก็ได้
ชัดๆเด ออย่าตีอย่าตีแม่ง
ได้เลย
นะครับ
อ่า นับขึ้นมาอีก
ปล่อยครูบาอาจารย์ เห็นไหมครับพี่น้องลองเบิ่งใส่กันนะผมจะมวยกันเลย
โอ้ยของหมอรวยชัด
ก็ขึ้นตัวใหญ่ค่ะ
ชัดชัดชัดเนี่ยเนี่ย ชัดกว่าแนวอื่นอีก
ชัดคักของหมอรวย
จนหดเลยเก็บง้อเนาะ
นี่บ่ นี่เลขเจ็ดนี่
เออเนาะ
อ๋อ อ๋ออ๋อเบิ้งเบิ้งเบิ้งทางเจ้าละเห็น
เอาเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อือสะท้อนจ้ะต้องเห็นจ้ะ
มันสะท้อนต้องเอาไปใส่เลย
ห่อนก็บ่เห็น
ต้องสะท้อนต้องส่องเอง
เอามามุมผมหน่อย
นนทยาต้องเอาไปใส่เลย
เอามุมผมหน่อย
ต้องส่องเอง
นี่มาหมุนที่ มาหมุนทางนี้ นี่เห็นปะ
อืมเจ็ดสี่เหรอ
ซูมเข้ามา หืม เจ็ดหยัง
ที่เจ็ดสี่นี่
เอาไว้เห็นแล้วนะครับเด้อนะครับ ผมเลยว่าเห็นโดยตาเป้าเป็นหนึ่งเจ็ดนะครับ แต่ว่าซูมขยายนี่มันจะเป็นสี่แปดเจ็ดนะครับ
อืม
อืมซูมดิ แต่ว่าเบิ่งโดยตาเป้ามาเลยขึ้นไปขึ้นมาเบิ่งหักเราว่าเป็นหนึ่งเจ็ดแล้วพอ
แม่นบ่
ครับแต่เบิ่งโดยตาเป้าเด้
พิจารณาเอาเด้อพี่น้องนะคะซ่องให้เป็นแนวทาง
กล้องบ่ได้ปิดตัวนี้ใส่ไปใส่มาอยู่
ไม่คือกันเหรอ
<laughs> เอา วันนี้จะเป็นยังไง นำมาพิสูจน์กันนะครับว่าสายตาของแอดมินที่ เข้มบ่ หรือสายตาของพี่น้องสิแม่นกว่า
อยู่ทั้งพี่บัดเห็นสี่ศูนย์เลย
หืม
อยู่นี่มีสี่ศูนย์
อยู่ใส่สี่ศูนย์
ที่พี่เหรอ อยู่ตำแหน่งพี่เห็นเลขสี่ศูนย์ รวยเห็นบ่
อืมแค่นี้นะครับ
อะไรเรื่องสี่สี่ นี่เลขสี่
ใส่
นี่เลขศูนย์
อืม
สี่ศูนย์
ใส่ ซูมได้ปะ
อันอันนี้เลขสี่อันนี้เลขศูนย์ติดกันเลยตัวไม่ใหญ่หรอก
เห็นสี่ศูนย์ติ
เท้ากล่องไปใกล้ๆจะเห็นบ้างเหรอตัวน้องเห็นสี่ศูนย์นะอยู่ตำแหน่งนี้นะ
อืม
เนี่ย
อันนี้คืออะไรเลย
ตำแหน่งนี้ก็เห็นคล้ายๆเลขสี่ศูนย์
อืม ใช้พระอาจารย์เป็นไปซื้อของให้ฟัง
อ้าวทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางเด้อ
จะปิดจะบังเด้อผู้ใหญ่ บอยเบิ่งคักเลยครับ
เปิดหูเปิดตาเด้อเจ้าภูมิเจ้าทีเด้อเปิดหูเปิดตาลูกหลาน
อืม หลานบ่เพื่อเก่งบ่ อันปานใดเด้มาแต่